โอ้ ตอนนี้คุณแม่ของเราอือออกแล้วนะคะโอ้เป็นน้ำเลยนะคะอันนี้แปลว่าเขากระเพาะเขาเริ่มจะนี่แล้วเนาะโอ้โหกระเด็นมาเลยนะคะ
กลองฉัน
อ่าเริ่มเริ่มตัวเล็กเริ่มจะกลับตัวผลักดันข้างในกระเพาะนะคะเพื่อที่จะ
ลองอีกก็ได้
เลยในเฮ้ยอาจจะเสียบได้
โอ้โห เพื่อจะให้ตัวเล็กออกมานะคะแม่แม่
นึกกลองโมเวทอีกแน่นี่
โอ้โหโอ้โห
นี่ปากตา
อ่า
ใช่โม
นี่ยังนี่ตาหวานเจอน้ำประปาเยอะค่ะฮ่าฮ่าฮ่าหายใจลึกๆค่ะแม่ตัว <gasps> หายใจลึกๆได้เนาะ พุ่งเลยค่ะพุ่งมากระฉูดเลยค่ะ
เบ็ดกิกเนาะ
เนี่ยบัตรชากลองติด
เจ๊งกันเนี่ย
อ่าโอ้เสียบนนตรานี่เนี่ยเคย
ก็ได้แคบโอ้ยรือเจงรือเส
มือเป็ดเราประมาณอันนี้ยังสั่นได้
เมียน่ะสอนนู่นน่ะ ถ้าเป็น
มันเป็นสามหนึ่ง
ก็ได้แต่ตัวโมดูเรื่อง
และไอ้มือมือมาวิกดเลยวิกดขมเอาขมเอาเจ๊
เจ้าเอ้ยเอ้ย ตานี่ยายก็จับโทรศัพท์ดูโพดเฮ อี อีก็โอ้ยโทรศัพท์
ผักเลย
วิโมเฮยตัวนี้
มันเยอะเคยเลย
ไม่จะจับเวียดูเวียนังรถ
ลูกบินไปเลยเนี่ย อ่า
สัญญาณมันเมีย
สงสารแม่แก้วเอ้ยดินและทรายกลบเร็วเดี๋ยวออกมาไม่มีที่สะอาดลูกแม่แก้วดังแข่งกับลิซ่าบุรีรัมย์เลยนะคะลูก
เชื่อมต่อกี่เด้
เอาแล้วลูกไม่วาดเดบ่ให้ดังขึ้นลิซ่าบ่
ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ในขณะนี้
น้องงามตาก็ดังเหมือนลิซ่าค่ะโอ้ย คือโทรศัพท์นี่ติดอื้อน้องสร้างเต็มเลยเด้อค่ะบัดนี้เบิ่งส่งเบิ่งก่อน
เชื่อมต่อจ้าตา
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณแม่คะเข้าใจเลยค่ะเราผ่านออกมาค่ะกลัวค่ะสู้ไม่ไหว กราบสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านเลยนะจ๊ะ เอาลุ้นกันค่ะแม่แม่ค่ะลุ้นกันเนาะนะคะป้าแก้วเอ้ยคลอดง่ายๆเด้อป้า
ก็เอาละ
มันมันยิงเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ
เขาเชื่อมแล้ว
เออนั่นแหละเบอ
เออเขาเชื่อมแล้วเบิร์ก
โอ้ยโทรศัพท์ตาก็เล่นยากยาก
โอ้มือเก่าเนาะ ถึงหวยงวดนี้แหละจะมือใหม่ ต้องไปซื้อให้ได้
ป้าแก้วคลอดง่ายๆนะจ๊ะขอให้ปลอดภัยค่ะน้องงามตาขอดังเท่าพี่ลิซ่าก็พอเนาะสาธุจ้าเดี๋ยวลูกไม่มีที่
มันจะมาโชว์ ทิ้งเสือบอกทิ้งเสือมาแล้ว
นักข่าวมานะครับ น้อยมาครับมาน้อย ครับสวัสดีครับคุณนา
เอาเอาตากับยายใส่เอา
เอาใส่ อืม
โอ้พ่อสิงห์กำลังมามาถึงแล้วค่ะน้องสิงห์น้องสิงห์มาแล้วมาแล้ว เปิดไลฟ์มาเลยทิศเทินไปอาบน้ำมาแล้วนะน้อยยังไม่ได้อาบเลยใช่ค่ะ
อ่าในน้องไงก็โมแค่แน่มันตรบันโกนวิ
นะพ่อใหญ่ปารุงนะครับผม อันนี้ก็
เอาเบ่งแล้วค่ะตอนนี้เบ่งแล้วค่ะคุณแม่ของเรา
ได้เลยนะที่ช่อง
คุณแม่อ่าลูกคนที่สองนะคะลูกแรกก็กับพ่อเล่นะลูกคนที่สองก็กับพ่อเล่นะคะอืม น้องเสือไปดูพลายชัยมงคลนะคะเอาเบ่งแล้วไปสระบุรีค่ะใช่ค่ะคุณแม่เอา
เสียวอยู่นะครับ
ลุ้นๆกันนะคะ
กำลังเร่งออกลูกนะครับ
จะเป็นยังไงเนาะนะคะพ่อควานก็มาช่วยกันเยอะอยู่เนาะวันนี้นะคะ
สาย
ทีมงานเดิมเพิ่มเติมคือทิศเทินนะคะแล้วก็น้องสิงห์นะคะ นอกนั้นก็พ่อควานแม่ควานเดิมนะคะ
หาชมยากนะครับก็เข้ามาติดชมได้เลยนะครับที่ช่องฟังแฟมิลี่นะตอนนี้ก็เปิดไลฟ์แล้วนะครับผม
หลงเข้ากรุงเทพ
เป็นกำลังใจมาได้นะครับเข้ามากดแชร์กดไลค์กดติดตาม
มาเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะเอาแม่แม่แลนไปใส่เบิดสงสัยแลนไปอยู่ช่องใหญ่เบิดแล้วนี่บัดนี้
ตาด้วยนะครับก็ฝาก
อยู่น้ำส่งหน่อยเนี่ยเด้อค่ะคุณแม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ
ที่ช่องฟังแฟมิลี่นะครับ นี่ก็นำ ช่องมา
เบ่งแล้วนะคะแม่แม่ชมจากตำหนักทิพย์ที่มาอำเภอปากช่องค่ะ
ของคุยปลา
เอามองแล้วมองแล้วแม่แม่แม่แก้วตามองแล้ว ใครเนาะจะมาช่วยฉันคลอดลูกเนาะวะ
สองวันแล้วนะครับสองคืนแล้วก็วันนี้ก็คงจะ
พี่น้อยคือเงียบแท้อยู่ด้านหน้าค่ะพี่น้อย
กำลังเร่งแล้วนะครับ
บนนี้จ้ายังอยู่จ้าขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ อ่าพ่อควานช่วยปลอบแม่อ่าแม่แก้วตาเนาะนะคะให้แม่แก้วตาเบ่งเบ่งเนาะนะคะ เอาเบ่งแล้วโอ้โหมาแล้วนั่น หมดลูกฟุบฟับฟุบฟับแล้วนั่น อูดเอา เอาดูมดลูกนะคะแม่แม่ดูมดลูกค่ะอืดนะคะดูช่องคลอดนะคะช่องคลอดจากขยุบขยุบค่ะ เนี่ยค่ะช่องคลอดจากขยุบขยุบนะคะ โอ้ยัง โอ้ยสงสารเนาะคุณแม่บ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อค่ะบัดทีนี้อ่าบึงฮึบฮึบแม่แก้วเจ้าตัวเล็กออกมารับแสงอรุณยามเช้าเร็วคลอดง่ายๆเด้อสงสารจังคิดถึงตอนตัวเองเบ่งเนาะค่ะเอาแฟนงามตามมาถึงแล้วนะช้างใหม่ตาลุนจ้ายังอยู่ที่เดิมอ่าไม่ไปไหนจากขอบคุณค่ะเอาละบัดนี้เด้อพี่น้องค่ะผู้ใดกินหมากอยู่ก็เฝ้ากินเด้อค่ะผู้ใดกำลังตำหมากอยู่เมียเฝ้าตำเฝ้าแล้วเด้อค่ะมาซอย อัน ลุ่นน้ำกันค่ะคุณแม่เอาใจซอยแม่แก้วเข้า แม่แก้วตาค่ะซอยกันค่ะคุณแม่สวัสดีสุภูสุคนเด้อค่ะเด้อ พ่ออูเล่ขุนแผนในตำนานเมืองบุรีรัมย์นะคะ
หมู่บ้านสตึงแรกมือ
เอาอืดอืดเร็ว แก้วไอ้แก้ว ลาดง่ายๆแก้ว มาเด้อขนเอ้ยมาเด้อล่ะเด้อว่าสัน เอาเบงแก้วเบง
ใกล้แล้วนะครับ
อืม
ปกติช่องคลอดจะบวมนะ
อืดเอาเร็ว อ
เฮ้ยเฮ้ยืเฮ้ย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 
ดเอาใจช่วยแม่แก้วกันหน่อยค่ะแม่แม่ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นาทีระทึก
โอ
ดูครับบิดไปบิดมาครับ
้ยบิดซ้ายบิดขวาแล้วบัดทีนี้
ซ้ายบิดขวา
อืม
บิดหน้าบิดหลัง เอาบึดจำบึดจำ
เราก็ยกขาเบงเนาะโอ้ยคือคนเฮาเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณหมอเพิ่นเอาอันนั้นล็อกขาไว้ไหม
โยกไปโยกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย พอล็อกขาไว้ก็
อืม
อาจจะรำคาญนะครับ
โอ้เตะเตะเตะ
อ้าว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 
พ่อควานก็ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจป้าแก้วนะคะคลอดง่ายๆนะ
อ้าวบีบบีบบีบ อ้าวบีบท้องบีบท้อง
ป้าแก้วเอ้ยเบ่งเบ่งเร
ออกแล้วออกแล้ว
็วอืดอืดเร็ว เบ่งแล้วป้าแก้วเอ้ยเอาอืดโอ้
ออกไหม
ช่องคลอดคือบ่อาซอยเบงจนปวดท้องเจ้าของแล้วค่ะแมนค่ะคุณแม่ ซอยเบงจนปวดท้องเจ้าของแล้วนี่
เทวดารักษา เอาแล้ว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 ครับ
เอานั่งลงแล้วนั่งลงให้หยังป้าแก้วเอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น
ตก ที่
เอ้
เฮ้ยออกออกมาแล้วออกมาตูดแล้วครับออกมาตูดแล้วเมื่อกี้ตูดตูดนูนๆนะครับ
ย เอา
เมื่อเมื่อกี้ตูดตูดเขานูนๆนะครับ
โอ้ตุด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 แล้วโอ้คงจะปวดน่าดูใช่ค่ะออกออกมาแม่แก้ว
เมื่อกี้ตูดเขานูนๆนะ แชร์ครับแชร์ให้อ่า
ใช้วิธีคลอดแบบนี้วิชาของครูบาหมิวสารงามอืด
เพื่อนๆใน Facebook นะครับ ได้รับชมได้ดูนะฮะ
เอาอืด
ก็เป็นการคลอดลูกช้าง การทำคลอดก็ต้อง ถือไว้ไม่ให้เขาเหยียบ
เสียงหวานเนาะ เว้าทางที่ได้ยินนำบ่ต้องทางที่บ่ต้องเว้า
ไม่ ไม่ เอาเบงเบงเบงเอาป้าแก้วเอ้ยเบงเร็ว
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว
คนเขามาซอยหลายแล้วเดี๋ยวนี้เฝ้าเบงเร็ว ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อนะคะตาน้อยบอกมาปลุกลูกสาวแน่นะ
มาไลฟ์ในเพจครับผม มัน
ใช่ใช่เจ็ดเซนก็ยังทนนะ
มันชัดกว่า ถ้าไลฟ์ในเพจ
สวัสดีแม่แม่อาสามร้อยสิบท่านค่ะสวัสดีแม่แม่รอบวงค่ะ
ไลฟ์ในเพจภาพมันจะคมชัดกว่านะ อุ้ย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  อุ้ยนักเลงนะเนี่ย
เออวิชาของคุณตาแก้วบุตรดีค่ะควานอ่า
ไล่คนด้วย อ
คุณพืระสุเวตค่ะใช่ค่ะก็เป็นอ่าการคลอดลูกแบบธรรมชาตินะคะแม่แม่แต่เราก็
อ
save
แต่ว่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม
อ่า save อ่าล็อกขาซ้ายขาขวาเพราะว่าเราต้อง
ชัดเจนจ้า
save ควานด้วยนะคะ
ชัดเจนมากครับเมื่อกี้
ต้อง save ควานแล้วก็ save ลูกช้างตัวเล็กบางที
น้ำช่องคลอดของเขากระเด็นมาถึงผมเลยนะครับ
อ่าแม่ช้างเนี่ยแต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกันเนาะบางเชือกก็ทำร้ายลูกนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บางเชือกก็รักลูกดีนะคะเราก็เลย
เดี๋ยวก็ออกแล้ว
save ทั้งควาน
ออกมาไม่เกิน
save ทั้งลูกช้างตัวเล็กนะคะแม่แม่คะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะร่วมเป็นกำลังใจให้แม่แก้วตาของเรากันด้วยนะคะ
เที่ยงนี้ออกแน่นอน นะ
ช่องคลอดไม่บวม ชัดกว่านี้มีอีกแล้วคุณแม่เอเชียบอก ชัดมากครับผม เหมือนเอ่อ
บ่เล่าบ่บวมเด้เสือกนี่
เออทำไมช่องคลอดไม่เห็นบวม
แต่ของแม่วาดบวมเด้
อืม
แม่วาดบวม
บอเห็นเห็นทุกตัวนี่บวมบวมเบิดเอ้ยโอ้โหย
เออระวังเด้อเทินระวังเด้อ
เฮ้ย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 
<laughs> เอาแล้ว
เอ้าทำไมไม่ชอบอ่ะ
เล่นทิศเทินแล้วค่ะบัดนี้
เออ
แม่แก้วเล่นทิศเทินแล้วค่ะชีวิตใหม่ไม่ใช่ของเล่นเล่นค่ะออกมาเก้าโมงบอกแม่แก้วจักค่ะคุณแม่ถาเบิงค่ะคุณแม่เนาะ
ไม่ชอบเฉยเลย
อันอันสิงไล่ช่องใดคุณแม่แล้วถาม
เพจเพจ
อ๋อช่องเพจอยู่ในเพจค่ะคุณแม่
บัวบาน เอฟ ซี
ไลฟ์อยู่ในเพจค่ะ อันโอ้ยป้าแก้วคอยเข้าไปซอยเบงในสวมก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วย <laughs> เออหมดใส่หมดพุ่งมาสั่น ดำโดงแล้วค่ะโอ้ยป้าแก้วเอ้ยนะคะอ้าวแม่นะคะห้ามพลาดเด้อค่ะคุณแม่เอ้ยมาซอยกันเบงก่อนเด้อค่ะเด้อ ซอยป้าแก้วก่อนค่ะ แก้วเอ้ยแก้วเบงได้อล่ะเบงเลยอืดอืดไว้ เอ๊ะเอ๊ะแก้วละเมอยแล้วเน่ละเมอยแล้วเด้นี่ เมื่อยแล้วคุณแม่เอ้ยเบงมากกระโดนเติบนะคะปวดท้องตั้งแต่เมื่อวานนะคะคุณแม่ ซอยกันเบงเนี่ยค่ะซอยกันยกดากยกเกี่ยวเนี่ยค่ะ อาวาดไอ้ไม่ใช่วาดสิแม่แก้วเอ้ยพลาดแล้วค่ะตอนนี้ ลิ้นร่วนแล้วค่ะแก้วไอ้แก้วเบงแล้วเบงเบงอืดอืดแล้ว
คุณแม่
แก้วเบงแก้ว
ร้อยดาวขอบคุณครับ
เอาเบงแล้วเบง
อะไรเนี่ย
โอ้ยขอกำลังใจจากไผ่ดีเนาะค่ะ แก้วตาจ้ายายจะกาดใจแทนแล้วเมนละค่ะคุณยาย อันข่อยคือห่อนกว่ามูแท้หึ <laughs> เอาเบง โอ้ยขี่ก็ออกบัดนี้เอาขี่เพี้ยออกแล้วค่ะบัดนี้ เอาแก้วเบงเลยแก้ว อืดอืดเร็วคลอดตลอดปลอดภัยเด้อทั้งแม่ทั้งลูกค่ะแม่โอขอบคุณค่ะแม่โอจ๋า
นี่เราพี่น้อง
เอาเบง
ใครส่งให้นี่ดาวนี่
ไข่แล้วไก่แล้ว
ห้าร้อยดวงนี่ของใครนี่
โอ้ โห
ของคุณยี่สิบห้าดวงครับ
ลูกเอ๋ยออกมาเถอะ ปวดนานมากตั้งแต่เมื่อวานเป็นตะเลือโตนแม่นค่ะ ตอนนี้เขาเขาเขาญาติดาวกันอยู่ค่ะคุณแม่ ทั้งพี่บ่เอาดาวเด้อค่ะเอาลูกสร้างก่อนค่ะ
ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยนะครับ ส่งดาวมาให้เข้ามากดไลค์กดแชร์
คอยกสิตีว่องเขามาก่อนตัวเนาะ
โกรธโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธให้เสาโกรธให้เสา ขอบคุณห้าสิบดาว
โอ้ยเนาะแม่วาดและแม่แก้วเอ้ยคู่บารมีพ่อโอเล่นะลูกนะ จ้าออกเลยแก้วเอ้ย
ในเพจเหรอ
แก้วเบงเลยแก้วเบง